สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็เนี่ยค่ะกำลังล้างอ้อยนะคะ วันนี้นะคะ คั้นน้ำอ้อยทั้งวันเลยค่ะ นี่ก็คืออ้อยของเรานะคะ นี่ก็คือกากอ้อยนะคะ นี่คุณผู้ชายกำลังคั้นน้ำอ้อย เอ้ยไม่ใช่กำลังล้างอ้อยนะคะ เพื่อเอามาคั้น ล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่มีการคั้นน้ำอ้อยนะคะ ล้างตลอดนะคะ ไม่มีไม่ล้างนะคะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ล้างเสร็จแล้ว อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะคะ นี่ล้างเสร็จแล้ว อันนี้ล้างเสร็จแล้วรอคั้น นี่ก็คั้นเสร็จแล้วกากอ้อย
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคั้นแล้วนะคะ อาจจะไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าเวลาคั้นน้ำอ้อยนี่คือตั้งใจมากนะคะ อันนี้ปรับความเร็วนะคะ นี่คือสีสำโรงหนึ่งนะคะ ลำใหญ่นะคะ จะไม่ต้องผ่านะคะ ก็คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ขั้นตอนการคั้นก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คนคั้นก็จะสวมถุงมือนะคะ จะสวมถุงมือจะเป็นถุงมือ อ่า พลาสติกเนาะ แล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ คือไม่มีเวลาทำคลิปที่แบบว่า <tsk> ให้ดูหลายๆมุมนะคะ เพราะว่าเร่งทำน้ำอ้อยกันมากเลยนะคะ อ่า เป็นออเดอร์นะคะ ทำเป็นออเดอร์โรงทานนะคะ เมื่อวานคือออเดอร์เยอะมากนะคะ ก็ทำแทบไม่ทันนะคะ ปอกกันตั้งแต่ พอไปส่งน้ำอ้อยออเดอร์โรงทานเสร็จนะคะ ก็มีสายเข้าตลอด ก็ต้องรีบมาปอกอ้อย ต้องออกไปเอาอ้อยนะคะ โชคดีที่ตากับยายนะคะ ตัดอ้อยมาให้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือไม่ทันนะคะ เพราะว่าคือเจ้าภาพโรงทานค่ะ อ่า เคยสั่งน้ำอ้อยกับเรา แล้วก็เราก็เอาไปถวายพระนะคะ ที่วัดป่าบ้านเราค่ะ ทีนี้เจ้าภาพโรงทานมาจากกรุงเทพนะคะ ได้ชิมน้ำอ้อยจากไร่เรา ติดใจค่ะ คุณผู้ชมคือเจ้าภาพโรงทานติดใจนะคะ บอกว่าน้ำอ้อยไร่เรา อ่า หวานหอมนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็ด้วยกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอ้อยนะคะ บวกกับ อาจจะด้วยว่าเราเราตั้งใจผลิตเนาะคือแบบว่าเรื่องความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือลูกค้าจะชอบ ก็เลยเมื่อวานจะไปทำบุญที่อุดรค่ะ ก็เลยมาสั่งน้ำอ้อยไร่เรานะคะ ไปทำบุญอุดรด้วยนะคะ ก็ลูกค้าก็เตรียมถังน้ำแข็งมาเรียบร้อยนะคะ เพียงแค่เราคั้นน้ำอ้อยให้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนของเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาเราคั้นนะคะ เราก็กว่าจะปอกเสร็จนะคะ กว่าจะล้างทำความสะอาดนะคะ เข้าเครื่องคั้น แล้วก็นำมากรอกอีกนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายทำให้คุณผู้ชมดู อันนี้คือสีสำโรงนะคะ ลำใหญ่แล้วกรอบมาก เวลาคั้นสีสำโรงนี่คือต้องแบบว่าได้รอค่ะ รอให้น้ำไหลนะคะ แต่อันนี้คืออ่าปรับคลิปนะคะ ปรับคลิปให้มีความเร็วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำนะคะ ก็คือ คือใช้ ใช้เวลาคั้นเนี่ยนานมากนะคะ ก็ ก็ต้องตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ อาจจะเห็นแค่มุมเดียวเนาะ เพราะว่าคุณผู้ชายก็ต้องล้างอ้อยนะคะ ส่วนเราก็มาคั้นรออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายทำคลิปในหลายๆมุมให้คุณผู้ชมดูนะคะ เพราะว่าเร่งลูกค้าจะเอาอ้อยบ่ายสองสั่งตอน สั่งน้ำอ้อยตอนสิบโมงอะค่ะ คือแบบว่าทำกันทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งตาทั้งยายนะคะ เราแล้วก็แฟน แล้วก็ส่วนลูกชายนะคะ ก็จะติดสติกเกอร์ นี่จะได้น้ำอ้อยมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในถังนะคะของเราค่ะ ก็คือเตรียมรอส่งอะค่ะ นี่อันนี้อีกนะคะ คือเยอะมากนะคะ เมื่อวานคือแบบว่าทำกันจนแบบหลับเป็นตายเลยค่ะ สลบสลายมาก